ปออรรณพเคลื่อนไหวยิ้มเพลียๆหลังแพท ณปภาคบตำรวจหนุ่ม หลายคนอดเป็นห่วงสภาพหัวใจของหนุ่มปออรรณพไม่ได้หลังคู่จิ้นอย่างแพท ณปภาได้ลั่นผ่านรายการเผ็ดมันบันเทิงช่อง 8 ว่าได้กลับมาคบหากับนายตำรวจหนุ่มนายณภัทร ชัยประภาแล้ว และพร้อมใช้คำว่าแฟนไม่คุยกับคนอื่นคุยแค่คนเดียว ล่าสุดทางปออรรณพมีการโพสต์เคลื่อนไหวผ่าน IG เป็นรูปภาพขณะยืนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยใบหน้าที่ยิ้มเศร้าๆพร้อมกับแนบแคปชั่นเป็นรูปสะพาน และโพสต์คลิปผ่าน IG Story เขียนข้อความกำกับไว้ว่ากินบ่อยขนาดนี้ทำประกันเพิ่มก่อนนะ พร้อมอีโมจิใบหน้ายิ้มเพลียๆมีเหล่าบรรดาชาวเน็ตและแฟนคลับต่างเข้ามาส่งกำลังใจพร้อมบอกให้สู้กันอีกด้วยครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ